บทที่สอง ตอนสระสามสิบหกรูปยี่สิบเอ็ดเสียง ตอนที่หนึ่ง ฝึกเขียนสระพร้อมออกเสียง ตอนที่สอง การฝึกผสมคำกับสระพร้อมออกเสียง ยินดีต้อนรับคนเก่งทุกคนเข้าสู่บทเรียนที่สอง เรื่องสระสามสิบหกรูปยี่สิบเอ็ดเสียง เราลองมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันนะคะ สระเดี่ยวสระแท้มีสิบแปดเสียง แบ่งออกเป็นเก้าคู่ สิบแปดเสียง สระเสียงสั้นได้แก่ สระเสียงสั้น สระเสียงยาว อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ สระประสม คือ สระเดี่ยวผสมกัน ปัจจุบันสระประสมมีสามเสียง สระอูบวกสระอา เท่ากับสระอัว สระอีบวกสระอา เท่ากับ สระเอีย สระอือบวกสระอา เท่ากับ สระเอือ สระเกินได้แก่ สระอำ สระไอ สระไอ และสระเอา เป็นรูปสระที่มีเสียงพยัญชนะรวมอยู่ด้วย เสียง ม ย ว อำ ไอ ไอ เอา ค่ะ สระเกิน ส่วน รึ รือ ลึ ลือ มีเสียง รอ ลอ นำหน้าเสียงสระ เราจึงเรียกรูปสระดังกล่าวว่าสระเกิน รึ รือ ลึ ลือ บทที่สอง ทบทวนท้ายบท ตอนฝึกเขียนสระพร้อมออกเสียง เก่งมากเลยเพื่อนๆคนเก่ง ท่องกันได้ครบแล้วใช่ไหม อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะ แล้วมาเตรียมตัวเข้าสู่บทที่สองกันเลย ตอนการฝึกผสมคำกับสระพร้อมออกเสียง เมื่อคนเก่งจดจำสระได้แล้ว เราจะมาเริ่มผสมพยัญชนะกับสระให้เกิดเป็นคำขึ้นกันนะคะ การฝึกผสมคำกับสระพร้อมออกเสียง ตัวอย่างเช่น สระเอ ผสมกับพยัญชนะ กอไก่ เท่ากับ เก ค่ะ สระอะ ผสมพยัญชนะ คอควาย เท่ากับ คะ สระโอ ผสมพยัญชนะ มอม้า เท่ากับ โม สระอึ ผสมพยัญชนะ รอเรือ เท่ากับ รึ สระอำ ผสมพยัญชนะ คอควาย เท่ากับ คำ คนเก่งทั้งหลายเริ่มเข้าใจขั้นตอนการทำแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมฝึกตามหนังสือและฝึกการออกเสียงด้วยนะคะ เราลองมาจำแนกสระออกจากพยัญชนะที่มีหลายตัว โดยให้คนเก่งสามารถบอกให้ได้ว่าคำนั้นใช้สระอะไรบ้างนะคะ การสังเกตและการจำแนกสระ ตัวอย่างนะคะ กวาง ออกเสียงสระใดค่ะ กวาง กวาง ออกเสียงสระอานะคะ กว อา กวาง ค้อน ออกเสียงสระใดค่ะ คออนอคอน ไม่โทค้อน ออกเสียงสระใดค่ะ ค้อน ออกเสียงสระอ ห่าน ออกเสียงสระใดค่ะ ห่าน ออกเสียงสระใด หออานอหานไม่เอกห่าน ออกเสียงสระอาค่ะ เลื่อย ออกเสียงสระใด เลื่อย ลอเอือยอเลื่อยไม่เอกเลื่อย สระเอือค่ะ เตียง ออกเสียงสระใด ตอเอียงอเตียง ออกเสียงสระเอียค่ะ เมื่อเริ่มเข้าใจถึงเสียงสระแล้ว เราลองมาผสมพยัญชนะให้เกิดเป็นคำศัพท์ โดยเลือกใช้สระตามความเหมาะสมกันนะคะ การฝึกผสมพยัญชนะกับสระ พยัญชนะละสามคำศัพท์ค่ะ ตัวอย่างเช่น ลอลิง คนเก่งสามารถเลือกใช้สระได้สามตัวนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นคำค่ะ ลุง ใช้สระอุค่ะ ลูก ใช้สระอูค่ะ แลก ใช้สระแอค่ะ ออ่างค่ะ เลือกใช้สระมาได้สามตัวค่ะ เช่น โอ๊ย สระโอค่ะ แอบ สระแอค่ะ อึ่ง สระอึค่ะ ปอปา เลือกใช้มาได้สามตัวนะคะ ปล่อย สระอค่ะ โป้ง สระโอค่ะ ปาด สระอาค่ะ ลองเปลี่ยนมาเป็นพยัญชนะสองตัวดูนะคะ คนเก่งจะเลือกใช้สระอะไรบ้างเอ่ย หลงค่ะ สระโอ หลับค่ะ สระอะ แหลค่ะ สระแอ กอไก่ ออ่างค่ะ กอบ สระอค่ะ แกบ สระแอค่ะ ก้อน สระอค่ะ บทที่สอง ทบทวนบทเรียน อย่าลืมนะคะคนเก่งว่าปัจจุบันสระไทยมี สามสิบหก รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง และอย่าลืมหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วมาเตรียมตัวฝึกบทต่อไปกันเลย